นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคารมุตตมันติ ขอเจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อการอยู่ในโลกนี้อย่างเป็นสุข หรือแม้แต่จะเดินทางไปในโลกหน้าก็ปลอดภัย หรือผู้ที่ใฝ่ใจในธรรมขั้นสูงเพื่อการบรรลุธรรม ก็จะได้นำไปปฏิบัติให้ถึงซึ่งฝั่งแห่งพระนิพพานได้ ตามกำลังสติตามกำลังปัญญาของแต่ละคนต่อไป เท่าที่เวลาอันสั้นๆเล็กน้อยนี้จะเอื้อประโยชน์ให้ตามสมควรสืบต่อไป พระธรรมเทศนาที่จะแสดงในวันนี้ จะแสดงในชุดมงคลธรรมมงคลชีวิต ตอนว่าด้วยปุเพกตปุญญาตา คือการได้เกิดมาพร้อมกับบุญเก่านั้น เป็นมงคลชีวิต ซึ่งหลายๆคนนั้นแม้จะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ตาม แต่เพราะมีการสะสมบุญตั้งแต่ชาติปางก่อนไว้น้อย มาชาตินี้ชีวิตจึงลุ่มลุ่นดอนดอน ชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่เป็นประจำ อันตรงข้ามกับคนที่เขาได้มีการสั่งสมบุญไว้มากๆ ตั้งแต่อดีตชาติแล้วเกิดมาชาตินี้ก็สุขสบาย มีทรัพย์สินสมบัติ เงินทองมากมาย มียศถาบรรดาศักดิ์ติดมาด้วย มีชื่อเสียงเกียรติยศดังไกล ผู้คนจำนวนมากรักใคร่บูชา สิ่งต่างๆเหล่านี้ มีเหตุปัจจัยหลักมาจากการสะสมบุญกุศล ที่เขาเคยทำไว้แล้วส่งผลให้ชีวิตในชาตินี้จึงดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตของคนจำนวนมากในโลกนี้ มีความแตกต่างกันอยู่หลายอย่าง บางคนทุกข์ยากเข็ญใจ บางคนร่ำรวย บางคนรูปร่างสวยงาม บางคนไม่สวย บางคนพิกลพิการ เป็นต้น อาการเหล่านี้มีเหตุมาจากกรรมในอดีตส่งผลให้เป็นไปทั้งนั้น เพราะเหตุนี้เองพระพุทธเจ้าของเราจึงทรงเน้นหนัก ให้พวกเราหมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีลไว้มากๆ รวมไปถึงให้หมั่นฝึกสมาธิด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย การดำเนินชีวิตของสัตว์ใดๆก็ตาม ล้วนเป็นไปด้วยความยากลำบากเหมือนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ เช่น สุนัขแมวช้างม้า วัวควาย หรือเป็นเทวดาที่เกิดในสุคติภูมิ ในบางครั้งก็อัตคัดบุญกุศลหนุนนำชีวิตเหมือนกัน ไม่ต้องพูดถึงสัตว์นรกเลย ยิ่งต้องลำบากหนักขึ้นไปอีกหลายแสนหลายล้านเท่า เพราะเป็นภพที่เสวยกรรมชั่วที่ตนเองทำไว้ การที่ชีวิตเต็มไปด้วยความลำบากในหลายๆด้านเช่นนี้ ก็เกิดจากกรรมเก่าบุญเก่า ที่ผู้นั้นสร้างไว้นั่นเอง ทำให้ชีวิตถูกลิขิตไปเช่นนั้น ถ้าสมมุติว่าผู้คนมีมรดกก้อนใหญ่จากพ่อแม่เหลือไว้ให้ใช้สอย ก็คงไม่ต้องลำบากมากมายอะไรนัก การจับจ่ายใช้สอยก็จะคล่องมือ การจะสร้างสิ่งต่างๆเพิ่มเติมก็ล้วนแต่มีความคล่องตัวมาก สำหรับคนที่ไม่มีมรดกมาแล้ว ก็คงต้องไปรับจ้างคนอื่นแทน พอประทังชีวิตไปวันๆตามแต่จะได้บ้างอดบ้าง บางคนทนแล้นแค้นกับชีวิตตนเองไม่ไหว ถึงกับหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายก็มี หลายคนต้องไปพึ่งพระ พึ่งหมอดู พึ่งสินแส เพื่อให้แก้กรรมแก้เวรให้ เพื่อเสริมดวง เสริมโชคลาภ เสริมโชคชะตา โดยหวังจะให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งคนที่ทำตามที่ว่ามานี้ก็มีจำนวนมากด้วย เพราะเรื่องนี้เองจึงมีหมอดูตาทิพย์ หมอดูตัดกรรม หมอดูเสริมดวงเกิดขึ้นมากมายทุกหัวระแหง พอให้เป็นสถานที่บำบัดทุกข์ทางใจ ให้กับคนที่กำลังสิ้นหวังในชีวิตได้มีความหวังต่อไป ตามแต่หมอดูจะแนะนำให้ทำ ในบางครั้งเองแม้แต่พระสงฆ์ ก็ต้องรับบทบาทหน้าที่ทำอาชีพนี้เสริมอีกทางหนึ่งด้วย นอกจากอาชีพพระสงฆ์แล้ว เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ทางใจให้กับญาติโยม ผู้มาขอคำปรึกษาอยู่อย่างไม่ขาดสาย ท่านสาธุชนทั้งหลาย การไปหาพระก็ตาม ไปหาหมอดูก็ตาม สินแสก็ตาม นั่นเป็นปลายเหตุ เหมือนเราเป็นโรคมะเร็งร้าย แล้วไปปรึกษาหมอโดยการเล่าอาการเจ็บปวดให้หมอฟัง และหมอเองก็ไม่มีเครื่องมือตรวจหาโรค ได้แต่รับฟังอาการและให้ยาหม่องมาทาถูตรงที่ปวด หรือให้ยาพาราทานแก้ปวดเท่านั้น อาการของโรคก็ไม่อาจหายขาดได้ เพราะด้วยลักษณะอาการตามที่ว่านี้เอง หลายคนที่เคยไปพึ่งหมอดู จึงต้องไปเรื่อยๆ และเปลี่ยนหมอดูไปเรื่อยๆ ได้ยินข่าวว่ามีหมอดูตาทิพย์เกิดขึ้นที่ไหน ก็หลั่งไหลกันไปจนแน่นบ้านหมอดูไปหมด สุดท้ายก็ไม่เป็นผลและต้องวิ่งหาหมอดูคนใหม่ต่อไป ไม่จบไม่สิ้น อาการทั้งหมดนี้เกิดจากอาการติดติดขัดขัดของชีวิต ชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องไปหยิบยืมคนนั้นมาบ้างคนนี้มาบ้าง จึงส่งผลต่อตนเองว่าจะแก้ไขปัญหาชีวิตอย่างไร เมื่อช่วยตัวเองไม่ได้ จึงต้องไปพึ่งหมอดูตามที่แสดงมานี้ ในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าของเราเคยแสดงไว้แล้ว เกี่ยวกับปัญหาชีวิตที่ทำให้คนและสัตว์อึดอัดกับตัวเอง ต้องวิ่งพ่านในแต่ละวัน สิ่งสำคัญที่พระองค์ได้แสดงไว้คือบุญและบาป คำว่าบุญแปลว่าทำให้ชีวิตเต็ม คำว่าบาปแปลว่าขาดไป หรือสิ่งที่ทำให้ชีวิตขาดตกบกตกบกพร่องไป พระพุทธองค์สอนว่าเมื่อรู้ว่าชีวิตของเรามีการขาดตกบกพร่องไป ทรงแนะนำให้เติมบุญเข้าไปแล้วชีวิตก็จะเต็ม การอัตคัดแร้นแค้นก็จะทยอยลดลงและหายไปในที่สุด พระพุทธองค์ทรงชี้แจง ต้นเหตุของชีวิตที่ล้มเหลวและบกพร่องไว้ว่า เกิดมาจากคนที่ไม่ได้สะสมบุญไว้ล่วงหน้า ตั้งแต่ชาติที่แล้ว เมื่อเกิดมาชาตินี้ ชีวิตจึงขาดตกบกพร่อง วิธีแก้ไขในเรื่องนี้ พระองค์ทรงแนะนำให้มันทำบุญไว้ให้มากๆ และทำในสถานที่เป็นเนื้อนาบุญจริงๆ บุญจึงจะออกดอกออกผลเป็นบุญจริงๆ อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ใช่ทำกับสิ่งที่ไม่เป็นบุญต่อให้ทำมากมาย ผลบุญที่ได้ก็ไม่คุ้มทุนกับที่เราลงแรงทำลงไป เปรียบเสมือนเราปลูกข้าวลงในนาที่แห้งแล้ง แถมยังเป็นนาดินกรวดอีกด้วย ข้าวที่ได้ย่อมไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แตกต่างจากคนที่เขามีนาดี ดินอุดมสมบูรณ์ก็ได้ข้าวดีเต็มเม็ดเต็มหน่วย การทำบุญก็เช่นเดียวกัน การที่เราจะเติมบุญเข้าไปในชีวิตนั้น ก็จงเติมให้ถูกกับสถานลานบุญจริงๆ ชีวิตของเราจึงจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดี เป็นมงคลแก่ชีวิตได้ วิธีการเติมบุญเข้าไปในชีวิตนั้น พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ พวกเราไว้สามวิธีหลักๆด้วยกัน คือ หนึ่ง การให้ทาน สอง คือการรักษาศีล และ สาม การฝึกสมาธิภาวนา การให้ทานนั้นจะช่วยเพิ่มพูนให้ทรัพย์ของเราที่ขาดไป ไหลกลับเข้ามาในชีวิตเราได้ ทำให้ธุรกิจคล่องตัวได้ ทำให้การเงินไม่ขาดมือ ซื้อง่ายขายคล่องร่ำรวยเงินทองได้ การที่ การให้ทานมีผล ทำให้ร่ำรวยได้นี้ ถ้าจะเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆ ก็เหมือนกับเราออกกำลังกาย การที่เราออกกำลังกายทำให้สูญเสียเหงื่อเยอะๆ ทำไมร่างกายจึงแข็งแรงขึ้นได้ ทำไมไม่อ่อนแอลง ยิ่งเราออกกำลังกายมากเท่าไหร่ ยิ่งเสียเหงื่อมากเท่าไหร่ ร่างกายยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ทรัพย์ที่เราให้ทานไปไม่ใช่ทรัพย์ที่สูญเปล่า แต่เป็นทรัพย์ที่จะย้อนกลับมาหาเราภายหลัง เป็นพลังที่จะส่งผลกลับมาอีกครั้ง และอีกส่วนหนึ่ง ยังเป็นเหมือนบุญที่ฝังไว้รอการให้ผล ในชาติต่อไปด้วย ซึ่งจะส่งผลสองต่อคือทั้งชาตินี้ด้วย และ ทั้งชาติหน้าด้วย การทำบุญมากๆ จึงเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตตนเองได้ดีกว่าการไปพึ่งหมอดู พึ่งพระ พึ่งสินแส เปรียบเสมือนเรารู้ว่าเราเป็นโรคมะเร็ง แล้วเสาะแสวงหายาแก้โรคมะเร็งมารักษา หรือไปหาหมอที่รักษาโรคมะเร็งโดยตรง ย่อมสามารถรักษาให้หายขาดได้ นี้จึงเป็นการปรับแก้ที่ต้นเหตุ เป็นการแก้กรรมของตัวเราเอง ด้วยตัวเราเองดังพุทธภาษิตที่พระองค์ตรัสว่า อัตหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแหละ เป็นที่พึ่งของตนได้ดีที่สุด คนอื่นๆใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งเราได้ ข้อต่อมาคือการรักษาศีล การที่เราควบคุมความประพฤติของตนไม่ให้ไปละเมิดผู้อื่นนั้น จะทำให้ชีวิตของเราสงบสุขได้ เหมือนน้ำที่นิ่งสงบย่อมจะใสสะอาด เหมือนกับการนำน้ำมาดื่มกิน ตรงกันข้าม การล่วงละเมิดศีล เป็นเสมือนน้ำที่ถูกกวนให้ขุ่น ชีวิตย่อมมีแต่เรื่องวุ่นๆ ต่อให้หมอดูเป็นสิบคนก็แก้ดวงให้เราไม่ได้ ดังนั้น ศีลจึงเป็นเครื่องกลั่นกรองชีวิตที่ดีที่สุด ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตได้ สุดท้าย การฝึกสมาธิภาวนา วิธีนี้จะเป็นป้อนอาหารให้แก่จิตใจของเราโดยตรง ทรัพย์สินเงินทองป้อนได้เพียงอาหารทางร่างกาย ศีลก็ทำให้ชีวิตร่างกายสงบสุข แต่การฝึกสมาธิภาวนานั้นเป็นการให้อาหารแก่จิต เมื่อจิตของเราอิ่ม ภพชาติของเราก็จะอิ่มตามไปด้วย ต่อจากนั้นมงคลต่างๆจะเกิดขึ้นตามมาเอง หลังจากที่จิตมีการอิ่มตัวแล้ว ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าของเรา พระอริยะเจ้าทั้งหลาย ผู้ที่จิตใจของท่านอิ่มตัวแล้ว ย่อมเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตท่าน และเพียงเราได้ไปทำบุญกับท่าน แม้จะเล็กน้อย ก็ทำให้ชีวิตของเราเป็นมงคลได้ ดังนั้นผู้ต้องการความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว ก็จงหมั่นทำบุญกุศลไว้ให้มากๆ ให้เป็นบุพเพกตปุญญาตา ตามมงคลข้อนี้ หมั่นรักษาพฤติกรรมไม่ให้ล่วงละเมิดผู้อื่น และหมั่นฝึกฝนอบรมสมาธิภาวนาไว้ให้มาก แล้วชีวิตในโลกนี้และโลกหน้าก็จะสบายเป็นสุขตลอดไป เทศนาวสานี ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพได้แสดงธรรมมาในเรื่องมงคลธรรมมงคลชีวิต ตอนว่าด้วยการมีบุญเก่าเป็นมงคลได้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว จึงขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงเพียงเท่านี้ ในท้ายที่สุดแห่งพระสัทธรรมเทศนานี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภวปัจจัย โดยบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะภาระ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข มีพละกำลังที่แข็งแรง และสมบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ตลอดไปด้วยกันทุกท่านทุกคน แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลา ขอยุติพระสัทธรรมเทศนาลงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้